ตรงไปเลยครับ ตรงต้นไม้เยอะๆอะพี่
น่าโดนต้นตัดต้นไม้
อะไรครับ
น่าโดนเขาตัดต้นไม้
อ๋อสายขาดอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ เห็นเขาตัดต้นไม้อยู่
มันเป็นอะไรวะสามสิบแปดไปแล้วนะพี่เนาะ
อะไรนะ
มันเหมือนเป็นสามสิบแปดไปแล้ว มันมีเน็ตเล่นไม่ได้มาอยู่ไม่เป็นสุขเลยครับ
ดูสายด้านนอกก่อนครับ
ช่างมาดูอินเทอร์เน็ตให้นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกครับผมด้วยนะครับ นี่เล่นได้ยังครับพี่
เราอย่าไปกวนเขานะ
ก็ไม่รู้อะ
อย่าไปกวนเขาทำงานอ่ะ
หน้าต้นไม้ขาดด้วย แล้วสายขาด
มึงลองเปิดที่เล่นได้ยัง
เราไปดูต้นไม้ก่อน
นี่ เวลามากินบ้างวะกินบ้างจะหิว
ซื้อข้าวมากินจ้ะ ค่ะ
หอมวะ
เฉาก๊วยค่ะ
กินบ้างดิ
หมดครับ
จ้า ทางเพจนะป้าเด้อ
เลยจ้า
ออกข้างหนึ่งพ่อเลย
เข้ามาดูก่อนนะคะ
โอ้ยข้างลูกอย่างนี้เลย
บ่
เนี่ยเนี่ย
คุยเหรอ
น้อยไงบอง
น้อยไงดีจ้า
อ๋อ
เอาน้อยไง
เอาใหญ่
สิบบาทยี่สิบบาท
เอายี่สิบยังเฮียน
จ้า ยิงเลยดิจ้า
เดี๋ยวมาเดียว
เดี๋ยวเนาะ
เอาบ้าน
กี่คู่ดีจ้าป้า
เน็ตอินเทอร์เน็ตเล่นไม่ได้ โอ้ย เซ็ง
มีสี่มั้งมีแต่ดำเลยเด้
สี่ดำจ้า
มันดำอย่างเดียวเลยเด้
จากกี่คู่ดีครับ
เอาปูมาเลย
ห้าคู่เนาะ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอก ดันสักหนึ่งห้าเก้าเก้า ดันสักห้าหมื่นแสนล้านสิบล้านคนดูนะ แจกจ้าเลย สายขาดต้องช่างว่าสายขาด
ค่อยได้นะ
เอาข้อยาวนะป้าจ้าผมเอาไหม
ไม่เอาดิเอาออก
เห็นไหมเมื่อเช้ารถชนกัน เห็นไหมเมื่อเช้ารถชนกัน รถชนกันเด้อเนี่ยเมื่อเช้าหน้าบ้านเลย เนี่ย ขาวๆรถชนกัน ดู รถชนกัน ใครขับรถขับระมัดระวังหน่อยนะครับอย่าขับไวนะครับ รถชนกันอันตราย ชนหน้าบ้านเลยชนหน้าบ้านผมเลย อันตรายมาก ขับรถอย่าประมาทครับขับรถช้าๆนะครับ อย่าเร่งรีบ มันอุบัติเหตุเกิดขึ้น ได้ตลอดเวลานะครับได้ทุกลมหายใจ ดูคนมีรถเยอะเนาะเอารถเข้าเอารถออกเอารถเข้าเอารถออก เมื่อไหร่เราจะมีรถมีรถ ทำคลิปไปนู่นไปนี่เนาะแต่คนติดตามมันน้อย ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งฝากกดซับหน่อยนะครับสัก แปดหมื่นเก้าหมื่น ล้านสองล้านสิบล้านคนดูยี่สิบล้านคนดูนะ เมื่อเช้ารถชนกัน ขับช้าๆนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ดูคนรวยเอารถคันนี้เข้ารถคันนี้ออกรถคันนี้ออกรถคันนี้เข้าคนรวยเนาะเกิดมารวยก็รวย คนจนมันก็จนเนาะ อินเทอร์เน็ตก็เลยไม่ได้ใครตัดสายอินเทอร์เน็ตตัวเนี้ย ดูคนรวยนะมีรถทั้งเชฟทั้งฟอร์ดทั้งเบนซ์ ฟอร์ดก็มีเชฟก็มีเบนซ์ก็มี โอ้มีทุกคันทุกอย่าง แต่เราแม่มอเตอร์ไซค์เก่าๆ สงสารผมเมตตาผมนะครับดันสักให้ผมถึงยี่สิบล้านสามสิบล้านคนดูนะ ดันให้ผมหน่อยผมจะได้มีรถทำคลิป ไปนู่นไปนี่ มีคนรวย มีฟอร์ด มีเชฟ โอ้ย เมื่อเช้ารถชนกัน อันตรายมากเลยดังฟึ่ม โอ้ตกใจหมดเลย ใครตัดสายอินเทอร์เน็ตวะ ตัดต้นไม้แล้วก็โดนสายอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเลยไม่ได้เลย คนรวยก็รวยเกิน คนไม่รวยอย่างผมนี่ก็ทำคลิป คนดูน้อยดูเยอะขอให้มีคนดูผมก็ดีใจแล้ว
เอาใส่อาหารมาน้อยมาอีกอันนึงสิบบาทแต่นั้นนะ
ดู เอาเชฟ เข้า เอาฟอร์ดออก เอาฟอร์ดออก เอาเชฟเข้า เบนซ์ล้าง เอาฟอร์ดล้าง เชฟล้าง
เนี่ยบ้านอันเนี้ย
จ้า
เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบจ้า
เนี่ย
เจ็ดสิบเก้าจ้า
แต่ร้านนี้
ครับ บาทจ้า ยี่สิบบาท
ดูช่างที่ช่างจะทำต่อสายอินเทอร์เน็ตถ้าผมเล่นได้ไหม เมื่อเช้าเราก็ชนกันอันตราย ก็รถระมัดระวังด้วยนะครับ ช่วงนี้ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตาม ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกครับผมด้วยนะครับ นานสักแปดหมื่นเก้าหมื่นหนึ่งล้านยี่สิบล้านคนดู สามสิบล้านคนดูนะครับ ดูแล้วห้ามเข้าโฆษณาดูจบคลิปนะ หา หมวกมายังนิดเดียว ยังครับ ยังครับ ครับ ตัวเชฟออกเอามอเตอร์ไซค์เข้า เอาฟอร์ดจอดดูดิคนมีตังค์อะ ขับรถระมัดระวังด้วยนะ อันตรายแล้วชนกันค่อยๆขับค่อยๆขี่นะ มีลูกนี้ขี่ก็รู้แล้วเนี่ย ไปนู่นไปนี่ถ่ายทริปกินนู่นกินนี่ เอาเชฟจอดเอาฟอร์ดล้างเอาฟอร์ดล้างเอาเชฟล้างเอาเชฟล้างเอาเบนซ์ล้าง คนรวยมีรถใส่คันจะขี่คันไหนวะ แต่เราไม่มีรถขี่เรามีรุ่นนี้ขี่ก็รู้แล้วเนี่ยขี่รุ่นนี้ก็พอใจแล้ว ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะ คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะ ดันสักแปดหมื่นเก้าหมื่น ล้านสองล้านยี่สิบล้านคนดูนะ ช่องลูกกอกครับผม รอช่างดูดิเน็ตจะเล่นได้ไหมใครตัดต้นไม้แล้วก็ตัดสายอินเทอร์เน็ตเน็ตเล่นไม่ได้เลย ยุ่งเลย เช้ารถก็ชนกัน น่าอันตรายหัวใจเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดคอมเมนต์ช่วยกันไลค์ให้ยอดผมเยอะๆนะ ผมจะได้ ดูสัก ยี่สิบล้านคนสามสิบล้านคนนะ ผมจะได้มีรถ ไปกินนู่นทำคลิปไปนู่นไปนี่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ รอช่างนะเนี่ยรอช่างมาดูอินเทอร์เน็ตช่างมาแล้วแหละแต่ดู ใส่ไฟก่อน ใครตัดต้นไม้แล้ว โดนสายอินเทอร์เน็ต หน้าบ้านรถชนกันเห็นไหม รถชนกัน หน้าบ้าน มันชนได้ยังไงนี่ ดู เห็นไหมรถชนกัน ขาวๆใช่เลยอะที่มันลอยขาวๆใช่เลยรถชนกัน เห็นไหม รถชนกันยาวเลย ขับรถระมัดระวังด้วยนะครับอย่าขับไวนะครับช่วงนี้อุบัติเหตุ เกิดได้ทุกเวลา คอมเมนต์กดกระดิ่งกดไลค์ช่องลูกกอกครับผมด้วยนะครับ นั่นสัก สามสิบล้านยี่สิบล้านคนดูนะ ห้าแสนเก้าแสนก็กดเถอะช่องลูกกอกครับผม คนรวยก็รวยคนจนก็จน ทำ ยูทูบ หวังว่าจะมีคนดูเยอะหวังจะได้มีตังค์ มีเงินซื้อรถไปถ่ายเทปไปกินนู่นกินนี่ ดูคนรวยเห็นไหมคนรวย ขี่ฟอร์ดขี่เชฟ ขี่เบนซ์ รอช่างเมื่อไหร่ช่างจะมาเนี่ย ใครตัด ไฟอินเทอร์เน็ตวะ ฝากดูลูกกอกครับผมด้วยนะครับฝากดันฝากกด subscribe ช่องลูกกอกด้วยนะ เมื่อไหร่จะมาช่างเมื่อไหร่จะรอช่างมา อยากรู้แล้วนะว่าเน็ตจะเล่นได้หรือเปล่า รอช่างเมื่อไหร่ช่างจะมา อยากรู้สาเหตุเราจะเล่นได้หรือเปล่าอินเทอร์เน็ต ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดกระดิ่งช่องลูกกอกด้วยนะครับ งานสัก สามสิบล้านสี่สิบล้านกดดูนะ